อ่ะเดี๋ยวจะไปให้ดูยกให้ดู อ่ะครับผมเดี๋ยว มาฉีดให้ดูแล้วอันนี้ไร่ผมเองที่ผมทำก็เบี้ยหญ้าเริ่มมาแล้ว ยังไม่ได้เก็บสักรอบเลย นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดสวิตช์ให้ดู นี่นะ แล้วก็เปิดวาล์วน้ำแต่ถ้าน้ำเต็มอย่างเงี้ยคือไม่ต้องเปิดวาล์วสุดหรอกถ้าเบี้ยหญ้ามันน้อยอย่างเงี้ยเนี่ยดูนะเนี่ยเนี่ยลองดู นี่ผมเปิดวาล์วนิดเดียวเองนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแต่โอ้โหพลาดเลยวันนี้ผมลมแรงต้องแบบ ฉีดต่ำๆหน่อย ครับ ไป ฉีดยากัน เนี่ย
เฮ้ยมันปิวกันนะเว้ยงา ชิบหาย
เนี่ย เดินไปเลยแต่โอ้โหต้องต่ำๆหน่อยลมแรงครับ พลาดเลยผมลมแรง ต้องค่อยๆมาแล้วผสมยามาแล้วอ่ะต้องฉีด <laughs> ครับผม นี่เด้อต่ำๆเลยลมนิ่งแล้วเย็นๆ อากาศ เปิดวาล์วนิดเดียวนะ เพราะว่าหญ้ามันเบี้ยหญ้ามันน้อย ครับ ลมก็คอยจะพัดจริงๆ อ่ะตรงไหนหญ้าหนาเราก็ ช้าลงหน่อย นี่นี่ผมจะเปิดวาล์วสุดให้ดู มันจะประมาณนี้อุ้ยอุ้ยมันตาย นี่อันนี้เดินยาเยอะขึ้น นี่เลย เห็นไหม ครับผม วาล์วเปิดนิดเดียว ให้ ถ้าอย่างนี้ก็เราก็ช้าหน่อย มุดมุดไปอย่าไปยกสูงนะ ตายนะครับมันตายนะ เนี่ย เราก็ อันนี้เป็นหน่อยมันรก ถ้าตรงไหนไม่รกก็ตามนี้เลยครับ ปื๊ดเลย เนี่ย มันกระจายตัวนะ อ่ะครับผมอันนี้ให้มาชมผลงานตั้งแต่ฉีดไว้ที่แล้วหลักหลักเดิมนะหลักเดิม อันนี้ฝั่งฝั่งซ้ายนี่ฉีดแล้วฝั่งขวานี่ยังไม่ได้ฉีดอ่ะผมจะไล่เก็บไปตั้งแต่เบี้ยหญ้าเล็กๆอ่ะอย่างเงี้ยคือรอให้หญ้าสูงหญ้าท่วมมันเงี้ยโอ้โหไม่ได้เรื่องครับถ้าคนทำไร่จะรู้เลยว่ามันมันฉีดยายากมากครับผมเนี่ยผมจะไล่เก็บไปเนี่ยเห็นไหมตายนะ ที่ผมผสมมาที่ที่แล้วเป้หกลิตร เป้หกลิตรน้ำหกลิตรนะผมใส่ยามาประมาณสามร้อยแปดสิบ ครับแล้วก็สองซีดีประมาณห้าสิบหรือหกสิบซีซีเนี่ยประมาณนั้นเนี่ยตายนะ เนี่ยตายนะครับ เนี่ย ให้ดูใครว่าไม่ตายอ่ะที่ผมเดินเร็วๆอ่ะอ่า ก็เดินเดินเดินนะครับเดินเลยอ่ะ ครับ เนี่ยเป้น้ำน้อยอ่ะตายนะครับเนี่ย เนี่ยดูร่อง ผมได้สิบสองร่องอ่ะแล้วที่อ่ะถึงนู่นเลยนะครับ โหหลายร้อยเมตรนะครับ พุ่มพุ่มไม่ใช่พุ่มนี้นะพุ่มนี้เลยนี่นี่นู่นเลยนะครับแดนอ่ะเกือบถึงพุ่มนู้นอ่ะ โหหลายร้อยเมตรนะครับตกสามสี่ร้อยเมตรนู่นนะครับ ผมได้สิบสองร่องอ่ะน้ำหกลิตรเองอ่ะ ผมไม่ต้องมาแบกยี่สิบสามสิบลิตรไงอ่าประมาณนั้นครับผม ตายนะครับ นี่ผลงานนะครับ อันนี้เดินแบบ ไม่ไวนะ ที่ผมเดินอีตรงนี้มันจะมีเกาะ หญ้าอันนี้ขึ้น ครับ ก็ที่เดินที่ผมเดินเป็นน้ำน้อยปกติ แต่ผมไม่ได้เก็บสันร่องอย่างเงี้ยคือ เราไม่ได้เชิงว่าสายขึ้นมามากเพราะว่ามันมันเล็กเรารอให้มันมันโตหน่อยเราค่อยสายขึ้นมาเก็บอย่างเงี้ยมันก็ ประมาณนี้ครับเพราะว่ารอบแรกมันมันน้อย ผมจะเก็บเลยมันก็ กลัวมันตาย ครับแล้วลมมันแรงด้วยวันนั้นนะครับเนี่ยถ้าเดินกลางร่องนี่กว้างนะครับออกกว้างนะ เนี่ย หญ้าในร่องตาย มันก็ ประมาณเนี้ยครับ อ่ะครับผมสวัสดีครับผมนาจน้ำน้อยอันนี้เป้น้ำน้อยเดี๋ยวจะมาลองฉีดให้ดูครับผมก็มาฉีดก็ใส่ชุดใส่อะไรให้ดีนะครับเพราะว่ายามันเข้มใส่รองทงรองเท้าบูทดีๆเพราะว่ามันจะซึมเข้าร่างกายครับต้นเมษานะของผมเปิดสวิตช์ไฟ เปิดวาล์วน้ำ ฮะ เห็นไหมสังเกตละอองยานะครับเนี่ยความออกกว้างอ่ะ อันนี้ผมผมก็จะหลีหน่อยเพราะว่า หญ้ามันไม่เยอะเท่าไหร่ของผมผมเก็บไปแล้วรอบนึงเนี่ยอย่างเงี้ยตายนะเนี่ย ผมก็จะใส่ช่วยอย่างนี้ เนี่ย เพราะว่าผมอยากให้มันขึ้นสันร่องด้วยเพราะรอบนี้ผมจะเก็บรอบสุดท้ายแล้ว ครับผม ถ้าเกิดคนร่องแคบก็เดินกลางได้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยตายหมดนะครับ ความได้เยอะได้น้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแปลงด้วยบางคนหญ้าหนาหญ้ารกมากก็จะลดน้อยลง แต่อย่างผมอย่างเงี้ยนะ ผมก็ได้สองถึงสองสามไร่สบายครับอันเนี้ยสบายสองสามไร่นี่สบายเลย ครับผมฉีดอย่างเงี้ยนะเพราะว่าอย่างเรามีหญ้าอย่างเงี้ยเราก็เบา เดินช้าลง เนี่ยขนาดนี้โดนแค่ รอบที่แล้วอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เราก็ใส่ไป เนี่ยลมนิ่งๆอย่างนี้นะ สายเดินเลย เนี่ยอย่างเงี้ยตายนะครับ เดี๋ยวถ้าว่างผมจะมาถ่ายให้ดูว่าตายไหม เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยมีลูกน้อย <laughs> ครับ ก็ประมาณนี้ถ้าเกิดหญ้าหนาเราก็เดินช้าลง หญ้าน้อยเราก็เดินเร่ง สีเท้าหน่อยอ่า เพราะว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เดินช้าถ้าเกิดไม่ใส่สันล่องอ่ะยังไงมันก็ไม่ตายครับ ไม่ว่าเป้อะไรก็ไม่ตายหรอกครับไม่ใช่ว่าแต่เป้ผมเลยมันอยู่ที่คนฉีดด้วยนะครับการผสมยาด้วย ครับผม ผมก็จะมีสูตรผสมไปให้ใครที่ซื้อเป้จากผมก็ผมก็จะบอกไปตลอด ว่าใส่อะไรยังไงเท่าไหร่ ครับอันเนี้ยอย่างผมร่องกว้างเนี่ย ผมก็จะใส่ ใส่อย่างนี้ด้วย เนี่ย เพราะว่า ถ้ามันมีหญ้าสันร่องนะครับยังไงมันก็ต้องใส่ มันเป้แรงดันเป้อะไรก็ช่างฮะถ้าถ้าไม่ใส่ไงก็สันร่องก็ไม่ตายหรอกครับ นอกจากฉีดไปกลับ ครับผม ประมาณนี้ ถ้าหญ้าบางเนี่ยผมก็จะเดินไวตายไปอย่างเงี้ย นี่ตายนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าหนาหนาเราก็ต้องช้าลง มันก็จะได้ปริมาณเยอะปริมาณน้อยมันอยู่ที่หญ้าอยู่ที่แปลงด้วยครับ มันไม่ใช่อยู่ที่เป้ผมอย่างเดียว อยู่ที่คนฉีดด้วยครับ ครับผม มันก็หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบนะครับไม่ใช่ว่าเป้นึงได้ห้าไร่เลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นครับ เพราะว่า มันถ้าหญ้าหนาหญ้ารกอย่างเงี้ยโอ้โหจะไปให้ได้เป๊ะเลยก็ไม่ได้ครับ แต่ถ้ามาหญ้าสูงก็ต้องเหยียบ ครับ